สวัสดีครับผมบอลจาก Patteerait นะครับ วันนี้มาติด BMW 320d นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายรุ่นชัดๆ คันนี้เขาเลือกกล้อง 70mai A510 เป็นกล้อง 2K ตัวนี้ แล้วก็ใช้สายการเชื่อมต่อแบบปลั๊ก OBD2 นะครับ เพื่อใช้งานในโหมดจอดรถได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไป ขนานไฟกับตัวฟิวส์บ็อก ติดตั้งง่ายนะครับ เสียบปลั๊กใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งคันนี้กันกับ BMW 320d ไปเด็ก ขั้นแรกนะครับ เมื่อเรา กำหนดจุดที่จะติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ติดแผ่นใสทำความสะอาดกระจกนะครับ แล้วก็ติดตัวกล้องกดให้แน่นนะครับ ก็เป็นวิธีพื้นฐาน ส่วน BM เนี่ยเราจะเลือกติด ทางฝั่งซ้ายก็ได้ หรือจะติดข้างล่างก็ได้นะครับ คนที่ไม่ชอบอะไรเกะกะเขาก็จะให้อยู่ทางซ้าย เสร็จแล้วก็เก็บสายขึ้นด้านบน นะครับ คันนี้จะไม่มีการไป ขนานฟิวส์หรือเสียบสายให้มันรกอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างจะซ่อนอยู่ทั้งหมด ถ้าเราเลือกใช้ตัวปลั๊กแบบ OBD2 ตัวนี้แล้ว แล้วก็ แก้ไขข้อเข้าใจผิดกันนะครับ ปลั๊กตัวนี้ไม่ได้ดึง Data ของตัวรถ เขาใช้การคำนวณไฟฟ้าอย่างเดียว ถ้ารถยังมีการขยับเรื่องของไฟฟ้าอยู่ก็แสดงว่ารถยังขับอยู่นะครับ ถ้าเราดับเครื่องรถเรียบร้อยแล้ว กระแสไฟฟ้านิ่งแล้ว OBD ก็จะสั่งให้กล้องเข้าสู่โหมดจอดรถ เท่านั้นเองง่ายมากนะครับ ไม่มีผลต่อประกันศูนย์ใดๆทั้งสิ้นแหละ ศูนย์จะใช้ปลั๊ก OBD เขาก็ถอดปลั๊กกล้องออกแล้วเขาก็เสียบปลั๊กของเขา แต่เวลาที่เราเอารถออกมาแล้วเนี่ย เราต้องเช็คก่อนว่าปลั๊กของเรามันเสียบอยู่ที่เดิมหรือเปล่า งานติดตั้งเจ้า BM 320D คันนี้นะครับ เราติดที่หน้าร้านจตุโชติของเรานะครับ งานติดตั้งลูกค้านัดหมายล่วงหน้าก่อน แล้วก็สามารถนำรถเข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับ ตามวันเวลาที่ได้นัดหมายกับทางร้านเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งรอนะครับ ส่วนถ้าเกิดมาก่อนเวลาจะมีที่นั่งไหม ในร้านมีที่นั่งสำหรับรอการติดตั้งนะครับ ในพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร มีมินิมาร์ทนะครับ ไว้บริการลูกค้านะครับ หรือถ้าบอกว่าอยากจะนั่งกินกาแฟคาเฟ่ชิลๆก็มีเช่นเดียวกันนะครับ สามารถเดินไปได้ไม่ไกลมากนะครับ วันไหนแดดร้อนฝนตกนะครับ จะใช้ร่มของทางร้านเดินไปที่ร้านค้าเหล่านี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกันต่อกับ BMW 320D นะครับ คันนี้เป็น BM ป้ายแดงยังมีประกันแบบ BSI อยู่นะครับ การติดตั้งก็จะไม่ใช้การเดินสายแบบ Field Tap นะครับ เนื่องจากเป็นห่วงเรื่องผลกระทบนะครับ เราจะทำการติดตั้งแล้วทิ้งให้ลูกค้าเป็นผู้รับภาระหรือผู้รับความเสี่ยงอย่างเดียวมันก็ไม่ work สำหรับการทำงานนะครับ ดังนั้นจึงแนะนำให้ลูกค้าเลี่ยงไปใช้ตัวอุปกรณ์เสริม อย่างน้อยๆอุปกรณ์เสริม บริษัทผู้ผลิตกล้องเขามองแล้วว่าจุดจุดนี้จะมีปัญหาเขาถึงออกแบบอุปกรณ์เสริมมาให้ใช้กับตัวกล้องของเขานะครับ กล้องยี่ห้ออะไรใช้ปลั๊กหรือใช้อุปกรณ์เสริมยี่ห้อนั้นนะครับ จะไม่มีการไปไขว้ยี่ห้อกัน หรือเป็นการดัดแปลงระบบต่างๆ ดัดแปลง option ต่างๆ ให้กล้องทำงานนะครับ ดังนั้นใช้กล้องยี่ห้อใดใช้อุปกรณ์เสริมยี่ห้อนั้น และแนะนำก็คือเราซื้อกล้องจากที่ไหนให้ซื้ออุปกรณ์เสริมจากที่นั่นด้วยนะครับ การรับประกันจะได้สอดคล้องกัน ไม่ใช่ว่าซื้อกล้องร้านหนึ่งซื้อสายอีกร้านหนึ่งนะครับ มันก็จะการรับประกันมันก็จะวุ่นวาย บางทีร้านนู้นปฏิเสธ เพราะว่าไปใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของร้านเขานะครับ อันนี้ก็แนะนำกันสำหรับการซื้อกล้องจากภายนอกมาให้ทางร้านเราติดตั้ง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เน้นย้ำกันทุกครั้งนะครับ เราซื้อกล้องคุณภาพดีมาแล้ว อย่าลืมเลือกใช้เมมที่เป็นเมมแท้หรือเมมที่มีประสิทธิภาพดีพอสมควรด้วยนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆนะครับ จะต้องการ memory หรือ Micro SD card ที่มีมาตรฐาน U3 นะครับ รองรับการเขียนจากตัวกล้องเนี่ยด้วยความเร็วสูง ดังนั้นแนะนำว่าซื้อ memory ใหม่ ซื้อ memory แท้ และเลือกตัวที่เป็นมาตรฐาน U3 นะครับ ตอนนี้เราร้อยสายกล้องหลังนะครับ มาทางด้านหลังละ เราร้อยสายไว้ใต้ตัว Airbag นะครับ ก็ ไม่มีอะไรสำหรับ BM แต่ว่า ก็คือต้องทำให้มัน ค่อนข้างเรียบร้อย ครับจะทำแบบ เสร็จคันนี้รีบไปทำอีกคันหนึ่งมันก็ไม่ไหว คันนี้เป็น BMW Series 3 นะครับ 320d Series 3 เนี่ยมันจะไม่มีม่าน ถ้าเป็น Series 5 ก็จะมีม่าน แต่ม่านของ BM อ่ะถือว่าไม่มีผลต่อการทำงานของกล้อง
อธิบายเรื่องม่านด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ ม่านด้านหลังของ BMW นะครับ เขาจะมีช่องว่างระหว่างตัวม่านกับตัวกระจกด้านหลังเนี่ยกว้างพอสมควร ดังนั้นกล้องแบรนด์ 70mai แบรนด์ ddpai เนี่ย ม่านปิดได้ตามปกติ เราสามารถปิดม่านขับได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาตัวม่านหลังวิ่งขึ้นมาชนตัวกล้องด้านหลัง ดังนั้นเวลาที่เราติดตั้งกล้อง รถ BMW Series 5 ขึ้นไปเนี่ยจะเจอม่านด้านหลังนะครับ ก็ให้ลูกค้าวางใจได้เลยว่าม่านด้านหลังของ BMW จะไม่ชนกล้องนะครับ มาดูตัวกล้อง 70mai A510 กันก่อนดีกว่านะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องเซตหน้าหลังนะครับ จะเห็นว่ามีกรอบสีดำๆที่หน้าจอของกล้องด้วย แบบนี้นะครับ กล้องหลังผมยังถอดอยู่ เดี๋ยวพอใส่กล้องหลังมาแล้ว จุดดำๆเนี่ยมันจะแสดงผลเป็นกล้องหลังนะครับ กล้อง 70mai A510 จะสามารถแสดงรูปภาพแบบ Picture in Picture ได้นะครับ ก็คือมีจอเล็กซ้อนอยู่บนจอใหญ่นะครับ จะแสดงเป็น Picture in Picture ได้ สำหรับ A510 นะครับ A810 ทำไม่ได้ ทำได้แต่ A510 รุ่นเดียวนะครับ เราก็สามารถเลือกมุมมองที่เราต้องการได้ จะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียว กล้องหลังอย่างเดียว กล้องหน้าภาพใหญ่ กล้องหลังภาพเล็กซ้อนเอาไว้ หรือกล้องหลังภาพใหญ่ กล้องหน้าภาพเล็กซ้อนเอาไว้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถสลับหน้าจอดูในแอปพลิเคชันได้ สวิตช์ไปดูกล้องหน้า สวิตช์ไปดูกล้องหลังได้ เช่นเดียวกัน
ตอนนี้อยู่ในส่วนของการติดตั้งกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเราก็ ติดแผ่นใสลงไปก่อนนะครับ ไล่อากาศให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เอาตัวกล้องติดลงไปเลย ซีรีส์3ไม่มีม่าน ซีรีส์5จะมีม่านนะครับ ก็แตกต่างแค่นั้นแหละ ติด ตั้งกล้องให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ ค่อนข้างจะ center นะครับ อย่าไปมองว่าตัวกล้อง center นะ มองตัวเลนส์ให้มัน center นะครับ เสร็จแล้วก็เก็บสายส่วนที่เหลือ ก็ถือว่าเป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เก็บสายด้าน หลังที่เหลืออยู่นะครับ เราจะเก็บด้วยวิธีการอะไรก็ได้นะครับ ให้สายมันไม่ออกมาวุ่นวายกับด้านนอก แล้วก็ ไม่ไปขัดกับระบบของ BM เขา นะครับ จะใช้ cable tie มัดก็ได้ แต่ผมนิยมให้มันอยู่ในเทปผ้า แล้วเดี๋ยวผมก็จะซ่อนไว้ด้านข้าง แล้วก็เช็คขอบยางเช็คอะไรให้ครบทั้งหมดก็ใช้ได้
ในส่วนของกล้องด้านหลังของแบรนด์ 70mai นะครับ กล้องด้านหลังที่ติดในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นทรงแคปซูลทั้งหมด จะไม่มีกล้องที่เป็นทรงเต๋ามาเป็นในชุดของกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับสำหรับแบรนด์ 70mai นะครับ ยกเว้น กล้องที่เป็นกล้องครอบกระจกรุ่น S500 อย่างเงี้ยกล้องด้านหลังก็จะเป็นรูปลูกเต๋า เป็นกล้องที่สามารถติดนอกตัวรถได้
ตอนนี้เราติดตั้งกล้อง 70mai A510-1 นะครับ ตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้า 2K กล้องหลัง Full HD เซนเซอร์ Sony นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันระบบ HDR ชดเชยแสง ติดตั้งกับ BM 320D พร้อมกับตัวปลั๊กแบบ OBD2 ติดตั้งได้โดยที่ประกันไม่ขาดนะครับ ใช้งานได้ ใครบอกว่าเราไปยุ่งเหยิงกับระบบไฟเสียบปลั๊กจบเลยนะครับ พอร์ตมาตรฐานนะครับ OBD2 เนี่ยมีอยู่ในรถทุกคัน ใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องไปดัดแปลง แต่ถ้าเกิดคันไหนที่ใช้ฟิวส์ได้ใช้ฟิวส์เลย ไม่ต้องซื้อตัวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรถ รุ่นไหน
เดี๋ยวเรามาดูกัน